สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
มามาพ้อเราตอนแลงๆเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เราจะลงสิพาพี่น้องมาแกงเห็ดกินเด้อจ้าเห็ดเป็นเห็ดทางฟรีซไว้เนาะบ่เนาะ
แม่นครับ
มีเห็ด เห็ดบดเนาะเป็นเห็ดปลายขาวเนาะจ้ะ
เห็ดบดปลายขาว
แล้วก็เห็ด เห็ดปวกเนาะเห็ดปวกดอกที่บ่ค่อยงามเนาะเราฟรีซไว้นะจ้ะ
แม่นครับกับเห็ดหยังเห็ดนางแหล่บ่รึ
แล้วก็เป็นเห็ดหลังเหล่ถุงหนึ่งจ้ะ แล้วน้องก็สิโขลกเครื่องเนาะ มีพริกหอมแดงแล้วก็เกลือคือเก่าแหละจ้ะ เดี๋ยวเอาออกก็คือดำแต่ อากาศเย็นๆเนาะ
แม่นครับ
แกงเห็ดสดร้อนๆจ้ะ มันก็เหลือ ติดตู้ไว้อย่างละถุงสองถุงเพราะถึงเวลาเราอยากเวลาเพิ่นบ่มีเห็ดเราก็พอได้เอามาแกงกินแบบนี้เนาะบ่าเนาะ
แม่นครับ
พอเอาหยาบๆอันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ถ้าน้องทุบแล้วเอาไปใส่พร้อมกันเลยจ้ะ
นี่เห็ดเราครับ
เห็ดปลายขาวเรามีแต่ดอกเพิ่นคือไม่เค็มบ่ได้สี <laughs> เพราะว่าถ้าน้องเอามา
ดอก เบิดดอก
ใส่เอาน้ำใส่หม้อน้อยหนึ่งเนาะ
แม่น
แล้วก็เอาเห็ดที่เราฟรีซที่เป็นยังแข็งน่ะจ้ะใส่ลงไปเลย บ่ต้องได้ล้างเนาะ
แม่นเพราะว่าเรา
คือแกงกินเลยจ้ะ
เพราะว่าเราล้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่จ้ะส้มเราก็เป็นมะขามอ่อนเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ผักติ๋วบ่ทันมีจ้ะ
บ่ทันปลงครับ
นี่ ก็สิแกงสดกิน ร้อนๆอากาศเย็นๆเนาะ
แม่นครับ
หนาวแรงจ้ะหนาวแล้วก็ลมแรงพร้อมเนาะ
แม่น อากาศเย็น เมื่อคืนเย็นแรงเนาะเมื่อคืน
มะขามเราก็สิใส่ลงไป บ่หลายปานใดเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเผื่อเพิ่นสิเปื่อย ก็สิส้มพอดีแล้วจ้ะ น้ำใส่น้ำอีกจักหน่อยเดี๋ยวไปใส่น้ำก่อนมันสิบ่ได้สด ไปขั้นตอนปรุงเลยเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าของเรา ใส่ผงชูรส มื้อนี้เรา บ่มีผักอีตู่เด้อจ้ะสิใส่เป็นใบแมงลักแทนจ้ะ ใบกะเพราโอ้ยใบแมงลักกับผักอีตู่อันเดียวกัน
ให้แมงลักคนละอย่าง
ใส่เป็นใบกะเพรา
<laughs>
โอ้ยแมงลักกับผักอีตู่อันเดียวกัน
เออ บ่
กะเพราจั่งคนละอัน นี่จ้ะเหนียวๆเลยจ้ะ เบิ่งดอกเห็ดเนาะเป็นเครื่องเป็นเค็งโอ้เป็นตาแซ่บแรง มันซุปก็สิแซ่บอยู่ดอกจ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นสุกก่อนจ้ะ รอเฮ็ดสุกพาพี่น้องมาเบิ่งปลากระดีเฮาจ้ะปลากระดีหรือว่าปลากระเดิดเนาะ
อากาศเด
อันนี้สนงบ่ได้ว่าสิเฮ็ด ส่งพี่ส่งน้องเด้อจ้ะเฮา มาให้เบิ่งเนาะ ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งนำจ้ะอันนี้คือ เอาหัวเอาเกล็ดออกมานะแล้วก็มักแล้วก็ตากแดดเฮาก็ตากประมาณช่วงเที่ยงๆเนาะ
อืม เครื่องเดียด
เครื่องแดดจ้ะแต่ว่าก็สามารถทอดกินได้แล้วเนาะมาเนาะ
นี่
โอ้ หาบ่ลาน
เบิ่งของว่าร้านเลย
เอาเดี๋ยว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 ลงมาดีๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เอาของมาลานเฮ็ดลงมาเบิ่งบานอันนี้สาวน้องเด้อจ้ะเป็นคนตาก เอาขึ้นไว้ตีมสิหลุดอุ้ย
ฮัลโหล
สูตรเฮานี่เฮามีสูตรเด็ดเด้อจะเฮ็ดแบบนี้แมงวันบ่ตอมเนาะบ่าเนาะ นี่ นี่มาลานเฮ็ด
ปลาวง
แต้วพุ่นปลาวงเพิ่น
<laughs>
วงหนึ่ง แล้ว
การเนาะ โอ้ตัวนี้ตัวนี้เอาออก แกะออกได้สองตัวเลย
<laughs> เพิ่นเฮ็ดติดกัน เพิ่นเฮ็ดแบบติดกันจ้ะนี่
นี่
นี่ เฮ็ดเป็นแถวติดกัน แต่ว่าปลาช่อนเฮาพี่น้องก็สั่งไว้อยู่เนาะ
นี่ครับ
เมื่อวานเมื่อวานเฮาก็ไปสูบสาเนาะแต่ว่าได้ลงคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะ
นี่ครับ
เพราะว่า เฮาก็ลงมาทันเนาะเมื่อวานเนาะไปขายปลาน้ำแน่จ้ะ
ทำแห้งครับ ไปเพิ่งไปจับปลามาแล้วก็ไปขายครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ เดี๋ยวปลาช่อนนั้นเฮาก็สิเฮ็ดเนาะ
นี่
เฮ็ดตากมื้ออื่นนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวคันนี้เฮาก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะจ้ะ
นี่
โอ้รีบกับพันกันแต่ว่าเป็นปลาช่อนนี่สะนงสิเฮ็ดเป็นโดมเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นปลาตัวใหญ่เนาะจ้ะ
นี่ครับ ตลาดก็ยังเห็ดบอลแหล่อยู่หมองกลางครับ
นี่จ้ะ เพราะว่า
ตากอีกก่อน
พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่า คันเหมาปลาบ่ บ่อยากให้ขาดทุนต้องไปเบิ่งช่องนั่นช่องนี้จังซี่เนาะก็ขอบคุณคำแนะนำเด้อจ้ะคือบางก็สนงบ่ได้ซีเรียสเรื่องว่าได้บ่ได้เนาะ
บ่ได้ว่าสิไปอันครับ
คือสาวหมู่บ้านนี่ก็บอกง่ายว่าคนแก่เนาะเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะจ้ะ อยู่นำบ้านเฮาเพิ่นก็อยากให้ไปเบิ่งสาเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าบางก็สนงหาปลาสาปลา หน้าตากแดดเนาะว่าเนาะ ก็เลยต่างซอยพี่ซอยน้องเพิ่นไปนำล่ะจ้ะเพราะเพิ่นได้มีเงินใส่เนาะ
เบาเห็นบ่
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำอู้บ่าวยังคือคอสั่นแฮงแต่พูนจ้ะ
บ้านยังมีเล่นผู้เล่นว่าวอยู่เด้ครับ
นี่จ้ะ คุณน้องมะนาวกับน้องต้นหอมเล่นอยู่พูน มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเพราะว่าเฮาก็แกง
นี่ครับ
แกงเฮ็ดอย่างเดียวก็เวลาก็สิบ่ยาวแฮงนะจ้ะ
ผมเรียกเขายังยังหลาย
อันนี้ก็บ้านสนองสิไป ขุดเฮ็ดเตาอบเนาะ
เนี่ยครับ
เฮ็ดเตาอบเผาอยู่จ้ะ อันนี้คือ นี่ก็เป็นถนนหน้าบ้านนะมาเนาะ
อืม
ปันปันกำลังแล่นมา กันหน้าบ้านอีกฝั่งทางหนึ่งจ้ะ รถบาลานนี่สกปรกมาก บ่ได้ล้างเลย เรื่องเหมาสานี่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดว่าสิเหมา เป็นอาชีพเนาะมาเนาะก็แค่คือเพิ่นมาบอกเฮากับ ไปซอยเพิ่นน่ะจ้ะเพราะว่า เฮาก็หาปลามาตากอยู่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ขาดทุนเด้อนะบ่าวเนาะ เฮาเหมาสาพันห้าแล้วก็ค่าน้ำมัน มันห้าร้อยเนาะ น้ำมันเครื่องสูบน้ำเนาะจ้ะเฮาก็ขายได้เฮาขายได้ สามพัน กว่าบาทอยู่เด้อจ้ะ
ขายอยู่ครับ
ขายได้พอได้ใส่อยู่บ่ได้ บ่ได้ตากเลยนะหัวปลาเพิ่นมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะจ้ะแล้วก็เป็นพวกปลาสอยปลาหยังนะ
แม่นครับ
ไป ไปเบิ่งหม้อแกงเฮาจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาเป็นใบกะเพราเนาะ
อืม แม่นครับ
เพราะว่า ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูน
โอ้ แนมบ่เห็นหลายแรง
ปลาแห้งแล้วเพิ่นหอม มันบ่มีเนาะ อันนี้หายากจะไปซื้อร้านค้าก็บ่มี
บ่มีครับ
ร้านสนองก็บ่ได้มีเวลาปลูกใส่น้ำปลานำจักหน่อยจ้ะ แล้วจะไปเบิ่งตอนตักใส่ถ้วยก็ได้เนาะเพราะว่าอยู่ในหม้อเพิ่นอายแห้งปูปกติแนมบ่เห็นชัดปานใดจ้ะ
แม่นครับ หม้อเพิ่นเดือดแรงครับเพิ่นหลาย
นี่
อืมแกงเห็ดเราครับ
หมดตัวดีแน่นอนว่าเนาะ
พอดีน้ำพอดีตอน
มันก็จะเป็นน้ำเหนียวๆนะบ่เนาะเพราะว่ามีเห็ดปวกเห็ด เห็ดหยังก็เห็ดบดเนาะเห็ดบดนี่เวลาเฮาแกงเพิ่นก็น้ำเพิ่นก็สิเป็น
แม่นครับเห็ดปวกเห็ดบด เป็นเหนียวเหนียว
เป็นเหนียวๆจังซี่นะจ้ะบาดนี้
แม่น
อีกอย่างหนึ่งถือแข้งคือเฮาได้แกงใส่กับมะขามอ่อนเนาะมะขามส้มอ่อนๆนะจ้ะที่เข้ากันแห้งคันแกงเป็นพวกแกงเห็ดปวกหรือว่าเห็ดบดเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ใส่มะขามอ่อนนี่สิเข้ากันแห้งก็ใส่ ผักติ๋วเนาะ
ผักติ้ว อืม
ตักใส่ถ้วยเนาะ นี่โอ้ วันนี้จะเฮ็ดลังเลเฮาเด้อจ้ะดอก
เฮ็ดหน้าแล้งยังเป็นดอกงามครับ
อืม เฮาก็เหลือไว้พอได้กินยามอยากเนาะ
แม่นครับ
ถึงเวลาแล้วก็ว่ายามอึดยามอยากคันอึดอยากโลดคันหลายนี่บ่ปานใด นี่จ้ะเห็ดปวกเฮานี่สิบ่เห็นปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นเห็ดที่แบบดอก
มัน
แบบดอก
ดอก ดอกเพิ่นแตกเนาะ
ดอกเพิ่นแตกจังซี่เนาะเฮาก็
แม่นครับ
เลือกต่างหากเนาะจ้ะดอกสีงามม่วนงามๆเฮาก็เอาส่งพี่ส่งน้องจังซี่เนาะจ้ะ
แม่น
นี่ แกงเห็ดของเรา แกงแบบ ใส่ นี่เด้
อืมข่าเห็ดปวก
เห็ดปวก แกงใส่
ผักอีตู่ไทย
ใบกะเพรา ใบกะเพราผักอีตูไทยบ่เขาเอิ้น
อันเดียวกัน
อันเดียวกันบ่ นี่จ้ะ มาเด้อจ้ะมากินข้าวแลงนำกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเกือบ
แม่นครับ ห้าโมง
เกือบห้าโมงแลงแล้วจ้ะ
อืม
บ่ได้กินโดนก็สิแซ่บแน่อยู่เด้
แซ่บอยู่
น้ำลายแตกจวกๆเลยค่ะน้อง นี่นี่จ้ะ หน้าตาแกงเห็ดเห็ดรวมเนาะ
แม่น
สนุกก็สิ ตักแจ่วใส่ก่อน
แก้ว
นี่กระปุกแจ่วเฮา
อืม
เก็บใส่ตู้ไว้เนาะ
แก้วเรา ตำไว้เนาะ
นี่จ้ะยามอยากเฮาก็ได้เอามากินเลยจ้ะ
แม่น
นี่ หอมขนาดเปิดออก
เอาเดี๋ยวบอก
ว่าปลาแดกเข้มๆเพราะมาตำเป็นแจ่วบอง แซ่บเด้อจ้ะบ่เค็มเลยเนาะ
พอดีครับ
ส่วนตัวนี้เนาะบ่าวเนาะ
นี่พัฒนะ เอาสนงซิมเบิง
<laughs> สดหอนๆเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ จังได
อืมคือเก่า
ลวกปากบ่
อืมบ่ลวก อืมแจ่วเฮา อืม อย่ากลืนน้ำลาย
บ่ได้เกิน แอมเห็นสาวนงเป็นสองคน
หืม
เป็นภาพซ้อน
เอา
ตามาล้านแนมเห็น <laughs> แนมในกล่อง
อืม สดฮะ
สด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 อ่างพี่อ่างน้องมึงจักหน่อยมึง
แซ่บอีหลีไปกินโดนบ่บ่าวแซ่บแห้ง
นี่เขาเฮาก็บ่ได้ใส่ผ้าเด้ครับเอามาตักซิเลย
อืม แซ่บแห้ง เฮ็ดบ่กันหยำง่ายแห้งเลยเบา
มันเป็นเห็ดปลายขาวบ่แก่ดอก พอดี ขามันเฮาก็ตัดออกเบิดเนาะ
โอ้ยอยู่บ่ได้เลยแซ่บแห้ง
นี่ แล้วจนอิ่มบ่เย็น
มาจำแก้วก่อน โอ้แซ่บแห้งมาบ่ได้กินโดนมาจ้ะ
อืม
พี่น้องก็สิแซ่บบ่แซ่บอีหลี
เอากินกินเบิ่ง แซ่บคักๆเอาเอาคักๆเบิ่ง
ในหลังเหลเฮาเป็นดอกเลยจ้ะ เดี๋ยวเราข้ามก่อน <laughs> ดีว่าเบา
ดีอยู่
อืม คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาคิดอยากแกงเห็ดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ อยู่บ้านว่างๆก็เลยเอาเห็ดในตู้มาแกงเนาะ
แม่นครับ
ก็จังพ้อกันคลิปใหม่เด้อจากคลิปนี้ว่าสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า